ครับวันนี้เรามาชวนเถ้าแก่อย่างคุณวิชัยวิทยาฐานกร คิดถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ รับทราบมาว่าที่ประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยมีการปรับปรุงปฏิรูประบบกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ ถึงขนาดห้ามไม่ให้กิจการหลายๆกิจการซื้อครอบครองที่ดิน หรืออสังหาริมทรัพย์เนี่ยในนามนิติบุคคล แต่ว่าซื้อได้เฉพาะที่เป็นบุคคลธรรมดาเท่านั้นไอ้ตรงนี้เนี่ยมันบ่งชี้อะไรบ้างฮะคุณวิชัยครับ
มันก็เป็นเรื่อง ธรรมดานะเมื่อเรา ถูก สภาพแวดล้อมกดดันเราก็ต้องหาทางเลี่ยงทาง
อืม
ผ่องออก
ครับ
นะฮะ ผมคงอยากเปรียบเปยว่า สังคมของโลกใบนี้เนี่ยเอาแค่ Southeast Asia
ครับ
ทางใต้ของจีนเนี่ย
เออ
จีนเดินทางลงมาค้าขายเยอะๆ
ครับ
เพราะ ประเทศที่เล็กก็จะโดนก่อน
อืม
นะฮะเพราะว่าแรงต้านเขามีน้อยความต้านทานเรื่องงบประมาณ
ครับ อา
นะฮะ ก็เกิดแรงกดดัน
ครับ
เพราะแรงกดดันเนี่ยมันคงส่งผลให้ไปคิด
อืมอืม
นะฮะเราก็โดนเหมือนกันแต่เราเพิ่งจะรู้สึก
ครับ อืม ครับ
นะฮะ
เออ
ซึ่งประเทศอื่นเขารู้สึกก่อนเราเพราะเขาก็ปรับกฎหมายของเขา
ครับ อ๋อ
ในสิ่งที่ทำได้ไม่กระทบกระเทือนความสัมพันธ์
ครับ ใช่ใช่
อย่างเช่นสปป.ลาวเราได้ยินว่า ให้เช่าที่ดิน
อืม
ทางเหนือ
อืม
99 ปี
ครับ
นะฮะ
เออ ใช่
วันนี้ รัฐบาลเขาคงคิดหนัก
ครับ
ก็บอกว่าถ้ามาเช่าเยอะๆก็แย่เนี่ย
อื
ไม่กลับเปล่า
ม เออ
นะฮะก็เกิดเป็นความรู้สึกว่าเฮ้ยทอนปีให้มันสั้นลง
ครับ
ผมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเดินทางไปเวียงจันทร์
อืม ครับ
ไปพบเพื่อนเพื่อนก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวนี้กฎหมายเช่า99
เออ
ปีไม่มีแล้วเหลือ75 ปี
โอ้ลดลงมา
คือเขาก็ต้องทอนลงมา
ครับ
แต่ทอนมากก็ไม่ได้ทอนมากไม่มีใครมาลงทุนก็แย่
อืม อา ครับก็ ค่อยค่อยๆปรับแบบค่อยเป็นค่อยไป
แล้วเขาปรับไง
อะฮะ ครับ
แต่ของเราเนี่ยวันนี้
อืม
เรื่องต่างชาติจดทะเบียนบริษัทแล้วซื้อที่ดินได้เนี่ย
อะฮะ
เรื่องนี้เรื่องใหญ่นะ
อ๋อครับครับ
ว่าถ้าผมตั้งบริษัทในลาวแล้วผมไปซื้อที่ดิน
อืมอะฮะ
สำรองไว้ก่อน
ครับ
ลาวเขาบอกไม่ได้ครับ
เออ
กฎหมายเขาเปลี่ยนมาหลายปีแล้ว
อ๋อ
ผมก็ไม่รู้
เออ
เพราะว่าแต่ก่อนเคยจำได้ว่า
ครับ อืม
ผู้หลักผู้ใหญ่บอกว่าเขาตั้งเป็นบริษัทไปซื้อสิเพราะคุณจะทำมาหากินเขียนโปรเจกต์ให้ถูกต้อง
เออ ครับ อะฮะ
ทำอะไรให้ตามที่ว่ามันก็ไม่เป็นไร
ครับ เออ
ใช่ไหม
ครับ
วันนี้ก็นึกว่าตั้งบริษัท
อ๋อ
เขาบอกว่า บริษัทมาซื้อที่ไม่ได้ครับ
อ๋ออันนั้นมันเป็นกฎหมายโบราณไปแล้วเพราะว่าวันนี้ไม่ใช่แล้ว
เขาปรับไง
อ๋อ
ซึ่งเรากว่าจะรู้เราก็ต้องฟังจากคนอื่นก่อนแล้วอ๋อเป็นงี้จริงก็เปล่าแล้วก็ค่อยเช็ค
ครับ เออ
มีอีกหลายอย่างคุณก็ช่วยไปเช็คหน่อยมันมีอะไรที่ทำให้คนไทยที่จะไปลงทุนเนี่ยจะต้องเตรียมตัวเพราะบางทีเขาก็
ครับ อืม อืม ครับ
ประกาศเหมือนกันนะแต่ไม่ได้บอกตรง
อืม อา ไม่มีใครสนใจอะฮะครับ
ใช่ไหมฮะเราก็คิดของเราข้างเดียวก็นึกว่า อิสระแบบของไทยพอไปกัมพูชาไปลาวเราก็เจอ
อืม ครับ เออเจอแรงต้านโดนดีดกลับมา <laughs> อะฮะ
ครับ เพราะมันก็ดูบริบทที่เปลี่ยนไป นะ
เออ
ที่คุณถามเนี่ยผมเข้าใจว่า
อืม
ถ้าบ้านเราเนี่ย
อืม
ทำอะไรไปแล้วบ้าง
ครับ
นะฮะ
อือฮึ
อย่างน้อยเมื่อกี้พูดผมไม่แน่ใจนะเปลี่ยนหรือยังว่าบริษัทมาซื้อที่ไม่ได้นะ
อืม ไม่เคยได้ยิน ข้อห้ามนี้เลยครับ ว่า
แต่มีแต่ชวนบริษัทมาลงทุน
อาใช่ๆๆใช่
ใช่ไหมฮะเขามาลงทุนเขาก็ต้องซื้อที่จะสร้างโรงงานก็ต้องซื้อที่
ครับ
ถ้าที่ไม่ใช่ของเขาเขาก็อึดอัด
อะฮะ
เพิ่งจะท้ายๆของรัฐบาลที่แล้วเพิ่งมาบอกว่าให้เช่า
อืม ครับ
เอ๊ะมัน
อืม
ก่อนหน้านู้นไม่ได้เช่าเนี่ย
อะฮะ
ก่อนหน้านู้นมันซื้อเลย
ครับอะฮะ
ใช่หรือเปล่าผม
อื
question อยู่นะช่วยตรวจทานด้วย
มๆ ครับ ครับอะฮะ เอ๊ะการที่เพื่อนบ้านของเราเนี่ย เปลี่ยนกฎหมายไปจากที่นิติบุคคลซื้อที่ได้มาเป็นไม่ได้แล้วต่อไปนี้ตั้งบริษัทซื้อที่ไม่ได้
ไม่ได้ละ ต้องเป็นคนลาวเป็นเจ้าของที่ดิน
ต้องลาวเป็นเจ้าของที่ดินด้วยอย่างเราเข้าไปเราเป็นต่างชาติเราไม่สามารถครอบครองที่ดินได้
ซื้อครอบครองที่ดินไม่ได้ต่างชาติครอบครองไม่ได้
อ๋อก็คือเช่าได้ยาวที่สุด
เพราะเขารู้ว่ามาเยอะแยะถ้าเขาขืนปล่อยเนี่ยเขาห
อ๋อ ครับ
มด ครึ่งประเทศแน่
อืม อะฮะ ถ้าจะเช่าก็ได้อย่างมากที่สุดก็คือ 75 ปีแล้ว
เช่าก็ต้อง ดึงโครงการกันให้ยาวให้รู้ว่ามันอะไรยังไง
อ๋อมันจะมีระเบียบขั้นตอน
เขา ก็ต้อง
มากขึ้น
protect ตัวเองด้วยการลากยาวหน่อยว่า
ครับ
เรื่องคุณกว่าจะจบเนี่ยมันจะต้องผ่านการวิเคราะห์
อืมอืม
เยอะ หลายหน่วยงาน
ครับอะฮะ
ของบ้านเราเกิดอยากได้เร็วๆเพื่อจะฟื้นเศรษฐกิจอะไรก็ได้ผมว่าไม่ใช่
อะฮะ ครับ เออ
มันต้อง แม่นกว่านี้
อือฮึ ครับอือฮึ แล้วเรื่องของนอมินีอันนี้ก็เป็นประเด็นที่
มันเป็นทั้งโลกล่ะประเทศไหนประเทศไหนถึงบอกว่ามีคนไปฟอกเงินที่นู่นที่นี่มันก็คือเรื่องอย่างนี้
เออ อือฮึอืม
ทีนี้อย่าให้บ้านเราเป็นอย่างนั้นก็แล้วกันเป็นที่ฟอกเงิน
ครับ อะฮะ
อันตรายมาก
เออ
เพราะจะไม่มีศักดิ์ศรีของความเป็นไทยเหลือเลย
อืม อืม ครับ ก็คนไทยก็ถือที่ดินในแทนต่างชาติก็ไม่น้อยตามที่ปรากฏเป็นข่าวกันออกมา
ก็ อย่างน้อยก็ต้องชื่อไทยก่อนละ
เออ
นะฮะส่วนเขาจะ ยอกย้อนยังไงมันเป็นเรื่องไปแกะไป
อืม อะฮะ
แก้กัน
ครับอือฮึ ซึ่งตรงนี้นี่เป็นอันตรายในมุมของ
ในนักธุรกิจถือว่าเป็นเรื่องที่ดาบสองคมอ่ะใช่งี้แล้วกันด้านหนึ่งก็บอกว่าเข้ามาลงทุนดี
เออๆครับอืม อือฮึ
แต่คุณก็ต้องมีมิติป้องกันอ่ะ
ครับ
เพราะส่วนใหญ่เนี่ยเพราะว่าเราขาดการป้องกัน
อืม
นะฮะ
อือฮึ ครับ ก็คือเหมือนกับเราเนี่ยเปิดบ้าน แล้วก็ให้สิทธิประโยชน์เพื่อที่จะดึงดูดให้เขาเข้ามาในบ้านเรา แต่ว่าเราไม่ได้มีมาตรการอะไรที่จะเป็นเกราะคุ้มครองถ้าเกิดเข้ามา
ดูอย่างมาเลเซียอินโดนีเซียเขาตั้งหลักก่อนนะ
ครับ
ถ้าไปสังเกตกฎหมายเขาเนี่ยเขามีระบบไม่ให้มีการดัมปิ้งจนเกินกว่าเหตุ
อืม
อย่างน้อยก็กี่ประเภท
ครับ อะฮะ
ของเราอ้าซ่าเนี่ย
เออๆเราไม่มีเลยเราโอเพนเราเสรี
ไม่รู้ผมไม่เคยได้ยินว่าไอ้นี่ห้ามไอ้นู่นห้าม
ครับ
มีแต่เรื่องตัดผมที่ห้ามอันนี้เข้าใจถ่องแท้อยู่
ตัดผมห้ามบริการขนส่งโลจิสติกส์อันนี้ก็สงวนไทยนะ
อันนี้คุมไม่อยู่หรอก
ผู้รับใบอนุญาต เออ อะฮะ
ก็ ทัวร์ศูนย์เหรียญก็คือคนจีนเช่ารถทัวร์ทั้งจังหวัดในพังงา
ครับ อะฮะ
เพื่อไปวิ่งในภูเก็ต
ครับ
เพราะว่าเขารู้กฎหมายไทยว่า
อา
คุณกท1กทวิ่งได้ทั่วประเทศ
ครับ
แต่ประเทศจีนรถทัวร์
อืมเมืองไหนเมืองไหนเมืองไหนเมืองนั้น
1 คัน ป้ายมันขึ้นว่า ยูนาน
ก็คือวิ่งอยู่ได้เฉพาะในยูนนาน
ไปวิ่งที่กวางเจาไม่ได้
ครับ
กวางเจาขึ้นป้ายกวางเจามาวิ่งยูนานก็ไม่ได้
ครับ
คุนหมิงแค่คุนหมิงกับ12 ปันนามันยังตีกันเลย
เออ
รถท่องเที่ยวนะเรื่องเดียวนะแต่ของบ้านเรานี่
ครับ ครับ โอ้โฮไปได้ทั่วประเทศ
หมูเลย เศรษฐกิจไม่ดีปุ๊บเหมารถทัวร์
อืมอืมอืม
เหมาหมด แล้วมันก็ทำทัวร์
ครับ
ภูเก็ตก็กินแกบ
อา
เนี่ยอย่างเนี้ย
ครับอืม อือฮึใช่
ต้องมองให้รอบคอบ
ครับ แล้วอย่างวันเนี้ยมันก็มีพูดกันถึงเรื่องของแต่ก่อนเราได้ยินแต่ทัวร์ศูนย์เหรียญนะแต่วันนี้มันเริ่มมีการพูดถึงโรงงานศูนย์เหรียญ ที่
<laughs>
<chuckles> ตรงเนี้ยดูเหมือนว่าบ้านเมืองเรานี่มันอิสระเสรีมากก็คือทุนจากต่างประเทศมาขอใบส่งเสริมการลงทุนในบ้านเราแล้วก็แทนที่จะใช้วัสดุใช้แรงงานเขา
วัตถุดิบของเรา
import เข้ามาจากบ้านเขาเบ็ดเสร็จเลยเอาคนงานของเขามาด้วย ไม่เหลืออะไร
คน มันเป็นเรื่องข้าราชการประจำอ่อนแอ
ครับอืม
วันนี้ยอมรับว่าอ่อนแอมากเพราะว่าคนดีๆก็เกียร์ว่างไม่ยุ่งดีกว่า
อ่าฮะ ครับ อืม
พวกใครพวกมันก็ไม่รู้พวกใครพวกมันคืออะไร
ครับอ่าฮะอ่าฮะ
ผมพูดไม่ได้แต่มันมีจริง
ใช่ใช่ใช่ อ่าฮะ
เพราะ
เออ
ไปเบรกไปอะไรเนี่ยมันก็กลัว
ครับอืม
ก็เลยกลายเป็นว่าอยู่เฉยๆดีกว่า
อืม
อันตรายมากๆคนดีเกียร์ว่าง
อืมครับ
อันตราย
คือสถานการณ์แบบนี้เนี่ยมันก็เป็น
ภาครัฐต้องเข้มข้นกับการหนุนการปราม
เออ
ว่าบางส่วนก็หนุนบางส่วนก็ต้องปราม
ครับ อืมแล้วคลื่นการลงทุนจากต่างประเทศมันต้องมีการจัดระเบียบว่าคุณจะต้องใช้ local content เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ไม่ใช่ว่าไม่มีข้อกำหนดอะไรเลย
ยากนะ
อ่าฮะ อืม
วันนี้เนี่ยหืดขึ้นคอ
อืม
แต่ไม่รู้ล่ะ
ครับคือขึ้นคอเราก็ต้องสร้างแรงต้านทาน
แรงต้านเอาข้างล่างให้มันอยู่ได้ก่อนไอ้ข้างบนเดี๋ยวมันมีเวลาของมัน
<laughs> ครับ อ่าฮะ
เพราะเขาแข็งแรงพอเขามีเวลาไอ้ข้างล่างเนี่ยมีแรงต้านก่อน
เอ อ คือไอ้สิ่งต่างๆที่มันกำลังเกิดขึ้น
ทำพัฒนาตัวเองให้มันแกร่ง
อ่าฮะ
รัฐบาลใส่งบประมาณพัฒนาเยอะๆ
อืมอืมฮึ
ดีกว่าการไปแจกการไปแจกมันแก้ไขประเดี๋ยวเดียว
อืม ครับ อ่าฮะเออ
ใส่งบเยอะๆเลย
อ่าฮะ
สร้างความสามารถขึ้นมา
อืม คือทบทวนเรื่องที่จะคิดแจกตังค์เนี่ยเอา ไปคิดอย่างอื่นดีไหมใช่ไหมฮะ
แน่นอน
เออ
มันทำให้ซับซ้อนน่ะ
ครับ
แล้วท่านก็กังวล
อืมอืมอืม
ท่านผู้มีอำนาจท่านก็กังวล
ครับ
ทำทำไมงานกังวลน่ะ
อ่าฮะเออ
เอาชัดๆเลย
ครับอ่าฮะ
น้อยหน่อยไม่เป็นไร
ครับอืม
ช่วยเขาน้อยหน่อยไม่เป็นไร
ฮะ
เขารู้อ่ะ
เออ ครับ
คนที่ลำบากอ่ะพรุ่งนี้ไม่มีจะกินวันนี้มีคนมาให้เนี่ยเขารู้
ฮะ เออ ครับอืม
แค่นี้ก็พอแล้ว
อ่าฮะ
แต่
คือ
สร้างองค์ประกอบให้เขาได้หากินด้วยตัวเขาเอง
ครับ เออ
อันนี้ยั่งยืน
ก็คือช่วยให้เขาสามารถช่วยตัวเองได้ยืนด้วยลำแข้งตัวเองได้
สักระดับหนึ่ง
อ่าฮะ ครับอืม
โอเคนะฮะ
ครับครับขอบคุณครับ
คือผมสูงวัยผมก็จะพูดแบบนี้แหละว่าสูงวัยเนี่ยต้องช่วยก่อน
<laughs> ครับใช่ใช่